Messi. Neither of these two want to come off second best. He's Owen tries a shot! Goal! Ajax! And Ajax take the lead.
สวัสดีทุกคนพบกับผมอีกนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าไมเคิลโอเว่นนะครับอันนี้จะไม่ใช่รายการเพชรหรือตมแล้วนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นรายการใหม่แล้วนะเป็นรายการแบบรีวิวแล้วกันนะครับเป็นการรายการรีวิวที่แบบว่า นักเตะเป็น epic หลายๆอย่างนะครับไม่อยากจะทำเพชรหรือตมแล้วเพราะว่านักเตะแต่ละตัวมันแบบมันอยู่ที่คนถนัดจริงๆนะครับหลังๆมานะครับผมมันเริ่มมีแต่ตัวโกงๆตัวโหดๆแล้วนะที่ผมเริ่มเอามารีวิวนะเพราะว่าก็ไปยืมไอดีน้องๆหรือว่าไปยืมไอดีเพื่อนๆหรือยืมพี่ๆน้องๆมานะครับสำหรับการรีวิว โดยไมเคิลโอเว่นล่างนี้นะครับจะมา ผมจะอัพประมาณนี้นะครับสิบ ศูนย์ เก้า เก้า สิบนะครับผม ทำไมถึงอัพอย่างนี้เลยครับมาดูค่าพลัง overall นะครับผมจะเน้นไปทางการควบคุมบอลนะครับการไปกับบอลนะครับสำหรับไมเคิลโอเว่นจะไปลดพวก speed หรือว่าการหาช่องเล็กๆน้อยๆมานะครับ ร่างนี้นะครับจะ สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรอายุยี่สิบสองนะครับผม ถนัดเท้าขวานะแต่ใช้สองเท้าได้ดีนะครับมาในสไตล์ Goal Poacher นะครับสามารถเล่นหน้าเป้าได้นะครับหรือไปเพิ่มตำแหน่งให้เล่นหน้าต่ำก็ได้นะครับเล่น ร่างนี้จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเล่นให้ทีมชาติอังกฤษนะครับผม โอเวอร์ก่อน boost เก้าสิบเจ็ดเลยครับ boost แล้วหนึ่งร้อยสองนะครับมี boost ฟ้านะครับอันนี้นะครับมาในมาใน epic นะโอเว่นร่างนี้นะครับผม มีค่าพลังเกมรุกเก้าสิบห้านะครับ ball control แปดสิบแปดนะครับ dribbling เก้าสิบสองนะการไปกับบอลแปดสิบสี่นะครับจบสกอร์เก้าสิบห้าเลยนะ heading เจ็ดสิบหกนะครับลูกโค้งแปดสิบนะครับผมมี speed ที่หนึ่งร้อยนะครับ speed ต้นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับอันนี้ boost โค้ดอ่า ชาบี้ด้วยนะครับผม kicking power แปดสิบสองนะครับ balance แปดสิบเจ็ดนะความแข็งแกร่งห้าสิบเก้านะครับ jump เจ็ดสิบสี่นะ stamina แปดสิบเจ็ดครับใช้สองเท้าได้ดีนะครับสำหรับไมเคิลโอเว่นตัวนี้มี skill heading ครับ long range curler ครับ skill ยิงชิปครับผม skill ยิงท่ายากนะครับผมมี skill ตอกส้นครับอ่ามี skill ยูยิงจังหวะแรกครับ outside curler ครับผม skill ยิงจุดโทษแล้วก็ skill เรียกฟาวนะควรไปใส่พวก long range curler ก็ได้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ long range curler long range shooting นะครับผมแล้วก็ double touch อะไรพวกนี้เข้าไปก็ได้นะครับผมสำหรับไมเคิลโอเว่นตัวนี้อันนี้คือใส่ skill มาผิดนะทุกคนมันมี skill เกมรับแฝงมาด้วยนะน่าจะเป็นสุ่ม skill มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าว่าไมเคิลโอเว่นตัวนี้จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิว Baby Go นะครับหรือว่าไมเคิลโอเว่นครับร่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มครับโคตรชอบนะแต่เสียดายไม่ใช่รหัสตัวเองนะเป็นรหัสน้องที่ยืมมาเล่นนะ คือเป็นตัวหนึ่งที่ไปกับบอลด้วยความเร็วที่ดีนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้โอเคนะข้อเสียอาจจะเป็น kicking power แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ แต่ผมว่าส่วนตัวผมเล่นได้โอเคอยู่นะสำหรับไมเคิลโอเว่นล่างนี้นะส่วนตัวชอบนะเวลาเอียงตัวมาปั่นเบาๆนี่รู้สึกว่ามันเข้ากรอบง่ายมากนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูชอบแบบจับไม่ถึงอ่ะรู้สึกแบบว่ามันหนีมือผู้รักษาประตูแล้วผู้รักษาประตูปัดไม่ถึงนะไม่ต้องเน้นยิงแรงนะครับเน้นทิศทางนะคือคือสบายๆครับไม่ต้องยิงหลอดมงหลอดม่วงมากนะดูความเร็วดิวิ่งหนีอังเดโอนาน่ามาทุกคนแล้วมาจบสกอร์ง่ายๆอ่ะหนีกองลงกองหลังได้สบายๆเลยครับทุกคน สุดยอดจริงครับสำหรับไมเคิลโอเว่นร่างนี้ผมชอบนะส่วนตัวไม่เคยเล่นร่างไหนมาก่อนนะพอได้จับร่างนี้นะครับรหัส ไอ ดี น้องเขานะดูจังหวะไปปั๊บเอียงมาปั่นที่สุยบอกเลยว่านิดเดียว มันอาจจะไม่ได้เข้ากรอบแบบหรือว่าเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกยิงนะแต่แบบจังหวะการยิงการหมุนตัวนี่คือทำได้ดีมากๆเลยนะสำหรับไมเคิลโอเว่นใครที่ชอบนักเตะตัวเล็กๆนะครับแล้วก็หาช่องดีๆนะครับจบสกอร์โอเคนะครับผมบอกเลยว่าไมเคิลโอเว่นถือว่าตอบโจทย์ครับผม นี่ double ทง double touch นะต้องไปใส่มานะถึงจะมีนะครับผม ดูความเร็วอ่ะวิ่งหนีโอนาน่าโอนาน่าออกมาไม่ทันนะครับทุกคน แต่ออกไปง่ายๆเลยครับผมไม่มีช็อตเยอะนะครับสำหรับการแตะหนีโกนี่คือผมทำได้บ่อยมากนะครับในการลงแรงนะ เนี่ยดูไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าแล้วก็ยิงครับผมโอ้โหไมเคิลโอเว่นเองก็จะตึงเกินไปแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจะเอียงปั่นโอ้โห ของดีครับตัวนี้ใครที่เปิดได้หรือว่าใช้อยู่ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับมีความรู้สึกคล้ายๆกันหรือเปล่านะส่วนใครที่พลาดนะเผื่อแพ็คกลับมา rerun เอามาขายนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมบอกเลยว่าแจ่มมากครับสำหรับไมเคิลโอเว่น นะจังหวะนี้ครับเพื่อนแทงมาไมเคิลโอเว่นครับดึงรอไมเคิลโอเว่นเติมหาช่องมาโอเคครับจุดนัดหมายจุดนัดพบครับไม่พลาดครับโอเว่นครับโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นลูกชาร์จการหาพื้นที่หาตำแหน่งครับมาอีกแล้วจะจบครับยิงติดครับลูกนี้พื้นที่แคบก็ยิงได้นะแต่อาจจะจบสกอร์ยากหน่อยนะครับเอียงมาปั่นดูลูกนี้โอ้โหหนีมือ ปั่นหนีมือสัสๆอ่ะโคตรดีอ่ะทุกคน ไปอีกแล้วความเร็วดูดิกวาดิโอตามไม่ทันครับแล้วเรียบร้อยครับดูโอ้โหกวาดิโอนี่ถือว่าเป็นกองหลังที่เร็วนะและร่างนั้นผมจำได้นะเกมฝั่งนั้นอ่ะใช้กวาดิโอร่างที่เป็น Player of the Week ตันลอยนะทุกคนโอ้โหไม่ทันอ่ะไมเคิลโอเว่นอ่ะ กระชากหนีมาทุกคน โอ้โหจบสกอร์หาพื้นที่ว่างหาอะไรให้ตำแหน่งให้ตัวเองได้เปรียบตลอดครับ ใครที่ขาดกองหน้าหาหาพื้นที่หาช่องดีๆนี่ผมบอกเลยว่าไมเคิลโอเว่นตอบโจทย์นะ เอ ไอ คือมันดีจะจัดอ่ะทุกคนด้วยความที่เพิ่งเข้ามาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มาอีกแล้วจ้าเอียงปั่นลูกนี้ว่าไงลูกนี้เอียงปั่นโอ้นี่มือจัดอ่ะคือโกเบลรับไม่ได้อ่ะโอ้โหตีลังกาด้วยครับถ้าดีใจนะชอบวิ่งไปตีลังกานะครับเนี่ยการจ่ายมารับบอลมาแตะมาคือจับจังหวะเดียวครับบอลแรกนี้แตะยิงลอดขาฟานไดไปเลยครับลูกนี้ นี่ครับบอดี้โอครับไม่ทันครับไม่ทันครับดึงไม่อยู่สไลด์ไม่อยู่ครับโอ้โหไมเคิลโอเว่นครับ โคตรแจ่มครับโอ้โห ดีครับพูดคำเดียวคือดีครับตัวนี้ เป็นตำนานตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากนะแต่เสียดายไม่มีตังค์ครับช่วงนี้ก็เลยไม่ได้เติมนะ มาอีกแล้วจ้าไมเคิลโอเว่นครับเอียงปั่นนี่คือได้ลุ้นตลอดครับไม่ต้องถึงก็ได้ลุ้นนะเตรียมใส่สกอร์ได้ตลอดครับถ้าได้หลุดเดียวๆมานี่คือเอียงเบาปั่นเบาๆนี่คือใส่สกอร์เลยครับประมาณนี้สำหรับไมเคิลโอเว่นนะครับสำหรับเดี๋ยวไปตัดเกรดกันนะว่าผมจะตัดเกรดประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับไมเคิลโอเว่นตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะอันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับเป็น ไอ ดี น้องที่รู้จักเขาให้ยืมมารีวิวนะครับโดยผมก็จะอัพตามสไตล์ผมนะครับผมก็จะมีน้องน้องเขาจะอัพสไตล์หนึ่งผมก็จะอัพอีกสไตล์หนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันรีการอัพไม่อ่ารีศูนย์บาทนะก็เลยอัพตามสไตล์ผมนะครับ ลงไปทั้งหมด ยี่สิบหก เกมนะน้องเขาเล่นด้วยนะยิงไป ยี่สิบแปด ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะส่วนตัวผมก็เล่นรีวิวลงยิงทุกนัดนะถ้ารีวิวนะคือแจ่มจริงครับสำหรับไมเคิลตัวเวนตัวนี้คือเร็วมากครับผมแล้วก็จบสกอร์ได้ดีนะข้อเสียคือยิงเบาไปหน่อยนะครับแต่ส่วนตัวผมว่ายิงแค่เอียงตัวปั่นเบาๆนี่แกก็ยิงคมเลยนะครับขอแค่ได้เอียงตัวปั่นเบาๆนะคือเข้าตลอดเลยครับแล้วก็มีความเร็วนะ แตะกระชากหลุดกองหลังแบบตลอดเลยนะ ขอตัดเกรดนะผมให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับผมสำหรับไมเคิลโอเว่นนะข้อเสียคือส่วนสูงแล้วก็ความแข็งแกร่งแค่นั้นนะครับผมเพชรหรือตมมันก็ต้องเป็นเพชรอยู่เลยนะครับสำหรับไมเคิลโอเว่นร่างนี้นะครับใครมีความคิดเห็นแตกต่างหรือว่าใครอยากลองใช้แนวทางการอัพของผมก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับแนะนำว่าเล่นหน้าเดี่ยวก็ได้นะครับถ้ามี one touch pass เอาไปเสริมพวกสกิล one touch pass ก็เอาไปใส่เป็นหน้าคู่ก็ได้นะครับเอาไว้ทำชิ่งกับอ่าหน้าหน้าคู่เนาะแบบคู่หัวสอง สองตัวได้นะครับสำหรับไมเคิลโอเว่นร่างนี้นะครับใครอยากจะใช้ก็ ผมลงคลิปแพ็คน่าจะหมดแล้วนะใครที่แบบว่าเปิดได้แล้วเล่นไม่เข้ามือลองมาดูคลิปนี้เผื่อเป็นประกอบการตัดสินใจหรือว่าเปลี่ยนใจลองเอาไปเล่นดูนะครับสำหรับไมเคิลโอเว่นตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวไมเคิลโอเว่นร่างนี้นะครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับอยากให้รีวิวนักเตะคนไหนผมจะรีบรีวิวให้นะครับช่วงนี้ผมรีวิว เยอะมากนะครับทุกคนลงคลิปวันละ สี่ห้า คลิปทั้งในแอป TikTok แล้วก็แอปแดงหรือว่า YouTube นะครับผมใคร ที่เห็นใจผมช่วยกดติดตามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ